อู้หู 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 เธอน่ะอยู่นี่เธอน่ะอยู่ไหนเธอไปทำอะไรตรงนั้นไม่อยู่ด้วยกันตรงนี้สิไม่ใช่นะไม่ใช่นะออกไปนะไม่ใช่นะเอาไม่ใช่ ไม่ใช่ใครไม่ใช่เราเราไม่ใช่เขา เราไม่ใช่ครูเราไม่ใช่ใคร แล้วเธอละชื่ออะไรบอกกันหน่อยสิถ้าไม่บอกฉันละจะรู้ไหมล่ะ
เอาไม่ใช่นะนะนะ เธอกินข้าวยังจ๊ะ ไม่กินจะฉันอิ่มอิ่มอะไรไม่รู้แต่อยากทำเธอจริงๆเธอชื่ออะไร
ฉันชื่อใครใครใคร ฉันชื่อใครไม่ใช่นะไม่ใช่ ที่ฉันพูดไม่